ครับผมก็สวัสดีครับผมเมื่อคืนก็เหมือนเดิมนะมีฝนตกลงมา ทำให้มีหนอนเริ่มมาวางไข่ ในดอกชวนชม ก็จะมีชวนชมที่ดอกเสียหายบ้าง ชวนชมเรื่องการออกดอกชวนชมว่าทำอะไรจะให้เราออกดอกจะ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นผมมีอะไรจะมาพูดให้ให้เข้าใจว่า ดอกชวนชมจะเกิดขึ้น ขึ้นเองโดยธรรมชาติหรือว่าการจากการให้ออกดอกกัน จะมีแบบไหนบ้างก็ ก็มีต้นนี้นะอันนี้โหดสวยนะ รากสวย อันนี้ดอกไม่ใช่โน้มนะโดนฝนหนักเมื่อคืนดอกเลยล้มลงแบบนี้ โดนฝนดอกก็เลยโน้มลงหน่อย อันนี้ก็เช่นกันโดนฝนเมื่อคืนสามต้นนี้สีชมพูแล้วก็ มีสีเหลืองตัวนี้นะครับผมสีชมพูติดมาด้วยแล้วก็มีตัวนี้ สามต้นนี้สามร้อยบาทรวมส่ง ก็เช้านี้ก็แวะมาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวตอนเย็น กลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับผมมาเริ่มออกดอกกันแล้วชุดนี้ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ